FC ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะวันพุธที่ 12 เมษายน 2566 นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะแจ้งผลการรับชมในเด้อค่ะผู้ชมภาพสัญญาณชัดบอนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ มีข่าวดีมาบอกเนาะค่ะสำหรับนะคะ FC เนาะค่ะที่อยู่ในกลุ่มนะคะเข้าที่อยู่ในกลุ่มนะคะฟรีแนวทางเนาะค่ะเมื่อนี้นะคะ ในกลุ่มเนาะจะมีกิจกรรมพิเศษวันสงกรานต์นะคะต้อนรับวันสงกรานต์เนาะค่ะ วันนี้นะคะจะมีนะคะในกลุ่มเนาะค่ะมีทายผลนะคะทายผล2ตัวท้ายนะคะ2ตัวเนาะค่ะ ลาวพัฒนานะคะเริ่มทายตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึง2 ทุ่มเนาะจ้ะ ครูพอใจนะคะคุณรัตนันคุณ วันดานะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านสวัสดีปีใหม่ไทยจ้า คุณ ประสิทธิ์สวยจ้างหน้าขาวค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เมื่อนี้เนาะค่ะมีกิจกรรมพิเศษนะคะต้อนรับวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยเนาะจ้ะในกลุ่มเนาะค่ะทางน้องๆแอดมินนะคะเพื่อให้ทายผลลาวพัฒนานะคะกิจกรรมสงกรานต์เนาะจ้ะฝ่าวๆเด้อผู้ใดท่านใดเข้ากลุ่มนะคะฟรีนะคะย้ำว่าฟรีเนาะค่ะเข้ากลุ่มฟรีแนวทางนะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์มาเลยนะคะตอนนี้น้องแกมรอดึงเข้ากลุ่มอยู่นะคะสำหรับท่านไหนที่จะเข้ากลุ่มนะคะฟรีแนวทางนะคะไทยลาวนอยนะคะทักแชทแอดไลน์มาที่เบอร์ 061 974 5069 นะคะ จดเนาะค่ะแล้วก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะคะตอนนี้นะคะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนาะค่ะ กะเริ่มทายกันแล้วนะคะ แอดไลน์จ้าแอดไลน์มานี่นะคะ ฟรีเนาะจ้าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินนะคะบ้าน อย่างเนาะ แกม น้องแกม ไอโฟนโทรศัพท์แม่เด้ โทรศัพท์เครื่องสีฟ้าแม่เด้ ให้มาแม่นะ เดี๋ยวนะคะ จำบ้าน บ่ได้เนาะจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะค่ะให้น้องแก้มเพิ่นซอยเฮ็ดงานนะคะซอยดูแล ในกลุ่มเนาะจ้ะ บ้านรวยรุ่ง888เนาะจ้ะ นี่นะคะมันมีกิจกรรมนะคะกิจกรรมเนาะค่ะ กิจกรรมเทศกาลวันสงกรานต์นะคะวันนี้นะคะมีวันนี้เท่านั้นนะคะ ทายผล2ตัวล่างลาวพัฒนางวดประจำวันที่12เมษายนเนาะค่ะน้องๆแอดมินนะคะที่อยู่ในกลุ่มเนาะค่ะจะดูแลความสะดวกให้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ ก็สามารถทายผลเข้าไปได้เลยนะคะแต่ว่าท่านไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะสามารถทักแชทแอดไลน์ 0619745069 นะคะแอดไลน์เข้ามาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มให้เลยเพราะว่าทายนะคะถึง2ทุ่มเนาะจ้ะ วันนี้นะคะสำหรับแนวทางนะคะลาวพัฒนาแล้วก็ นอยมัดรวมนะคะ ก็จะมีนะคะของน้องแกมปู่วัดดงนาเพลินแม่น้อยเซียนซาอุนะคะแล้วก็เมื่อนี้นะคะแม่ดำสวีเดนเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้แอดนะคะ เมื่อ วังสวยเนี่ยแหละค่ะกับแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวนะคะเพิ่นมีตัวเลขเพิ่นจังจะ ส่งมาให้นะคะเพิ่นจะบ่ได้ส่งให้ทุกมื้อนะคะถ้าเพิ่นมีเลขเด็ดมาเพิ่นจังส่งมาให้นะจ๊ะสำหรับ มาดามสวีเดนนะคะ พี่จอยสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะพี่จอย ท่านไหนที่นะคะยังไม่ได้เข้ากลุ่มเนาะค่ะอยากเข้ากลุ่มนะคะอยากเข้ากลุ่ม นะคะฟรีแนวทางเนาะค่ะ ก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะคะตอนนี้แอดกำลังนะคะก็คุยไปด้วยแล้วดึงเข้ากลุ่มไปด้วยเพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะคะ ต้อนรับเนาะค่ะเทศกาลนะคะสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนะคะ เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มเลยนะคะท่านไหนที่เข้าขอเข้ามาตอนนี้เพราะว่า ทายผลถึง2ทุ่มนะคะ2ทุ่มเนาะจ้ะ วันนี้แนวทางลาวนะคะลาวพัฒนาแล้วก็ ฮานอยนะคะมือนี้จะมี5นะคะ5เซียนเนาะจากที่มา ที่อาจจะมีนำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะมีปู่ดงนาเพลินน้องแกม แม่น้อยเซียนซาอุแล้วก็จะมีมาดามสวีเดนนะคะ ยายโทรศัพท์ คุณพันนีคุณปราณีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะทางเพจนะคะ แล้วก็ทาง YouTube เนาะค่ะ เมื่อนี้ไปงานบวงสรวงฮ้อนฮ้อนค่ะท่านผู้ชม กลับมาแต่งานบวงสรวงก็เลยเนาะค่ะ พาเด็กน้อยนะคะพาลูกพาหลานไป ล่างเนาะค่ะไปล่าง ธาตุนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ FC แอดขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าเขามาส่งของนะคะ เพราะว่า จะมี เพิ่นมาส่งของเนาะค่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้แอดไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางสายนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านไหนที่รับชมอยู่นะคะ รับชมบรรยากาศไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมาเนาะเพราะว่าแอดขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ ที่ต้องเปิดไว้เพราะว่า เดี๋ยวจะมีคนมาส่งของแอดเนาะค่ะแอดก็เลยต้องเปิดโทรศัพท์ไว้นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูแนวทางเลยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ช่วงสงกรานต์หลายๆ คนก็เดินทางกลับบ้านนะคะขับรถเนาะค่ะแอดก็ ขอให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนาะจ้ะสำหรับท่านไหนที่ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะค่ะ ที่กำลังนะคะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะลาวพัฒนาของเซียนซาอุเข้า 3 ตัวนะคะ เมื่อนี้นะคะ เตรียมแคปเตรียมจดเลยนะคะสำหรับแนวทางของเซียนซาอุนะคะ เห็นชัดบ่น้อจ้าเห็นชัดบ่ถ้าเห็นบ่ชัดกะแจ้งแอดได้เด้อค่ะ วันนี้นะคะลาวพัฒนาเซียนซาอุนะคะ วิ่งรูดไปที่1กับ4วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเซียนซาอุ แตก3ตัวนะคะ ถ้าไหนแคปหน้าจอได้แคปเลยรีบแคปเลยนะคะ เดี๋ยวท่านไหนที่รอรัฐบาลไทยเซียนซาอุนะคะเดี๋ยวแอดทำคลิปให้เนาะค่ะ ว่าเมื่อกี้นี้เซียนซาอุโทรมานะคะน่าจะเพิ่นน่าจะว่างแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะนะคะขอ เป็นคลิปเสียงเนาะค่ะลงแนวทางนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เมษายน2566ให้นะคะสำหรับแนวทางเซียนซาอุรัฐบาลไทยเนาะ ชัดเจนเนาะจ้าเดี๋ยวจะไปต่อแล้วนะคะ สาวน้อยสาวน้อยนะคะสาวน้อยของเซียนซาอุ น้อยมัดรวมนะคะวิ่งรูดไปที่7กับ4แคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะสำหรับ ยกขึ้นสูงอีก หน่อย เดี๋ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพราะว่า เดี๋ยว อันนี้แอดขอจับเอาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะคะ แบบนี้เห็นชัดไหมคะ ทางเพจ เห็นชัดบ่นอกจากเดี๋ยวเอาลาวพัฒนาใหม่ใช่ไหมคะ พี่จอยจะรอเลขทูบแอดวันที่16โอเคค่ะเดี๋ยวเช้าวันหวยออกนะคะแอดจะจุดขอเนาะค่ะจุดขอไอ้ไข่นะคะเดี๋ยวรอวันที่16ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา ก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ FC บอกว่าเห็นไม่ชัดนะคะ คนบ้านสามแยกเรนูชัดแล้วโอเคเนาะค่ะ น้องแฮมฝันบันน้องแฮม โอเคต่อเลยนะคะ ต่อไปแม่น้อยนะจ๊ะ แม่น้อยนะคะ น้อยมัดรวมนะคะแล้วก็สามารถนะคะลองเอาไปลาวพัฒนาได้นะคะ สำหรับแม่น้อยนะจ๊ะ3ตัวหางเดียวนะคะ406วิ่งรูด4กับ7นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้น้องแฮมบ่ค่อยฝันนะคะน้องแฮม ไม่ค่อยฝันแต่น้องแกมนะคะน้องแกมกำลังมาแรงเนาะค่ะ น้องเศร้าฝันเพิ่นมาแม่นอายนะคะสงสัยเพิ่นให้เปลี่ยนสลับกันเนาะจ้ะ มาดามสวีเดนนะคะทั้งลาวทั้ง ฮานอยเลยนะคะ ถ้าเพิ่นมีเนาะค่ะมีตัวเลขเพิ่นกะ จะโทรมาเนาะค่ะจะโทรมานะคะ มาบอกแอดเนาะค่ะจะทักมาบอกแอดนะคะเมื่อนี้เพิ่นได้912เนาะค่ะเพิ่นก็เลยทักมาบอกแอดนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป พระอาจารย์วัดดงนาเพลินค่ะ พระอาจารย์วัดดงนาเพลิน307นะคะ ต่อไปน้องแกมนะคะน้องแกม น้องแกมนอยมัดรวมนะคะนอยมัดรวม482นะคะ ต่อไปลาวพัฒนานะคะของน้องแกมเนาะค่ะ โอ้โอ้แฮม เร็ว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 ลูก แต่น้องแกมทายผลเข้าไปในกลุ่มนะคะสองตัวเนาะค่ะสองตัว ลาวพัฒนาเพิ่นทายผลเข้าไป96เนาะค่ะ หนึ่งคนสามารถทายได้หนึ่งตัวเลขเท่านั้นนะคะสองตัว นะคะสามารถทายได้ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สำหรับกิจกรรมนะคะเมื่อนี้เนาะค่ะ ในกลุ่มนะคะ ทายถูกได้300 บาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวท่านไหนเข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มแล้วก็ อ่านดูนะคะรายละเอียดได้ในกลุ่มนะคะจะมีน้องๆแอดมินเนาะค่ะจากนะคะบ้านนะคะรวยรุ่ง888นะคะ เป็นมาให้เล่นเนาะค่ะเล่นเกมนะคะกิจกรรมปีใหม่ไทยเนาะจ้ะ ลาวพัฒนาน้องแกมนะคะ963เพิ่นทายผล96นะคะเพิ่นทายผล96เพิ่นทายคู่หน้าเพิ่นบ่ได้ทายคู่หลังเนาะค่ะ แอบเห็นในกลุ่มนะคะแอบเห็นในกลุ่มสำหรับน้องแกมนะคะที่ทายผลเนาะค่ะ ชัดเจนนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาทีหลังเนาะค่ะยังไม่เห็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ใดเนาะค่ะของสำนักใดของท่านใดก็ ทักบอกแอดได้นะคะเดี๋ยวแอดให้ดูอีกครั้งนะคะดีเนาะค่ะถ้าท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มฟรีแนวทางนะคะไทยลาวนอยนะคะทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ 0619745069 เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะที่น้องๆแอดมินจากบ้านนะคะ รวยรุ่ง888เนาะค่ะเพิ่นนะคะมีกิจกรรมนะคะทายผล2ตัวนะคะ ลาวพัฒนาเนาะจ้ะ งวดประจำวันที่12เมษายนเมื่อนี้เนาะค่ะเมื่อนี้นะคะ1คนสามารถทายได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นใครทายเลขซ้ำเนาะจ้ะเพิ่งกะ จะให้คนที่ทายคนแรกนะคะได้นะคะได้รางวัลไปเนาะค่ะ ท่านไหนที่ นะคะแอดไลน์มานะคะขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มนะคะอยู่ในกลุ่มเท่านั้นนอกจาก เดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเนาะค่ะแอดก็จะขออนุญาตลงเวทีนะคะ จะลืมนะคะท่านไหนที่อยากนะคะอยากได้แนวทางนะคะฟรีแนวทางนะคะไทยลาวนอยเนาะจ้ะเดี๋ยวแอดจะลงให้ในกลุ่ม สำหรับท่านไหนที่เนาะค่ะว่ามีเวลาได้รับชมคลิปหรือว่าเบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะก็สามารถนะคะเข้าไปดูในกลุ่มได้นะคะกลุ่มฟรีแนวทางเนาะค่ะก็สามารถทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์ 0619745069 นะคะและมื้อนี้นะคะทางน้องๆแอดมินบ้านรวยรุ่ง888นะคะเพิ่นก็มีกิจกรรมเนาะค่ะปีใหม่ไทยนะคะวันนี้นะคะวันที่12 เมษายน 2566เนาะค่ะเพิ่นก็มีทายผลนะคะทายผล2ตัว ล่างนะคะของลาวพัฒนานะคะ ก็คือ1คนสามารถทายได้1ครั้งเนาะค่ะ และก็ถ้าเป็น ทายมาซ้ำกันเพิ่นจะให้สิทธิ์ของคนที่ทายคนแรกเนาะจ้ะกะสามารถขออ่านรายละเอียดในกลุ่มได้นะคะสำหรับ กิจกรรมวันนี้นะคะ ของน้องๆแอดมินนะคะบ้านรวยรุ่ง888เนาะค่ะอยู่ในกลุ่มนะคะอยู่ในกลุ่มท่านไหนที่อยู่ในกลุ่มแล้วสามารถอ่านดูรายละเอียดแล้วก็ทายผลได้เลยนะคะลาวพัฒนานะคะเริ่มทายตั้งแต่ตอนนี้จนถึง2 ทุ่มนะคะ1คน1สิทธิ์เท่านั้นเนาะจ้ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆเนาะค่ะ มีโชคนะคะได้ค่ากับข่าวแรกนะคะของวันที่12เมษายน2566ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ